ซอฟจะทำเค้กฟองน้ำตัวนี้ด้วยหม้อหุงข้าวค่ะ กลิ่นวานิลาอุ้ย ทุกคนแล้วก็คงต้องใส่ มันต้องดำขึ้นอีกอะ ทุกคนคะ ต่อไปนี้เนี่ยเป็นความตันหาทางจิตใจเลยนะ
ซอฟมีไอเดีย
คือเราไม่ได้มาขายขำนะแต่ประเด็นมันหลุดมือจริงๆ
จูจ้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในห้องครัววู้ฮู้ หิวข้าวมากเลยค่ะทุกคนก็หิวทุกคลิปเลยเนาะ คลิปนี้ค่ะซอฟจะพาทุกคนนะคะมาทำเมนูที่ฮิตมากในตอนนี้นะคะนั่นก็คือเจเดเด นี่เค้กฟองน้ำค่ะ สมจริงไหมน่ากินมากเลยเนาะ เพราะมันคือของจริง เราเนี่ยยังไม่ได้ทำไง เอา prototype ให้ดูก่อนว่า ถ้าทำเสร็จออกมาจะหน้าตาแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเขาทำเนี่ยเขาจะต้องใช้เตาอบ แต่ว่าซอฟจะทำเค้กฟองน้ำตัวนี้ด้วยหม้อหุงข้าวค่ะอ่า นาทีนี้เนี่ยสปอนเซอร์หม้อหุงข้าวต้องเข้าเลย เอาละค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์กันตามนี้เลยค่ะ เอาล่ะพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกเลยค่ะ คือเรามีไข่ไก่กันทั้งหมดสี่ฟองนะคะ แยกไข่แดงไข่ขาวให้เรียบร้อย เราจะมาตีไข่แดงกันก่อนนี่จืดโอ้ย ไข่แดง โอเค เสร็จเรียบร้อย ตื่นเต้นนะทุกคน ในที่สุดช่องซอฟปอมก็มีเครื่องตีนะคะ ก่อนหน้านี้ตีดากอน่าไปจำได้ว่าแขนบวมเลยเราก็จะตีไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆใส่น้ำตาลทรายนะคะ ลงไป ห้าสิบ กรัมอ่าค่อยๆใส่น้ำตาลนะคะ ใส่เลยนะ โอเคค่ะ พอได้ประมาณนี้นะคะซอฟจะขอใส่วัตถุดิบเพิ่มเติมลงไปนะคะ เราจะใส่น้ำสะอาดนะคะ ที่เราตวงกันมาเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคค่ะ ใส่เข้าไปบรืด เงียบนะคะ น้ำมันคือฉันกำลังสับสนของสีระหว่างน้ำเลมอนไข่ขาวและน้ำมัน อย่าหยิบผิดนะคะ น้ำมันรำข้าวค่ะเงียบโอเค เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ น้ำเลมอน แล้วก็กลิ่นวานิลานะคะ อีกหนึ่งช้อนชาค่ะ กลิ่นวานิลาอุ้ย ทุกคนเฮ้ยเราไม่ได้ตั้งใจอะแต่มันมาขนาดนี้แล้วเนาะเราก็คงต้องใส่ คือเราไม่ได้มาขายขำนะแต่ประเด็นมันหลุดมือจริงๆเอาละค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตีจนส่วนผสมเข้าด้วยกันเลยค่ะมา อยากเล่นอยากขายขำ
เมื่อกี้บอกไม่ขายเขา
คือไม่ใช่คนทำขนมเก่งแต่อยากทำไง โหยเนียนมาก กลิ่นวานิลาหอมมากทุกคน โอเค เจนเจนเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่เนียนเลยเหมือนไข่ตุ๋นเลย ถึงขั้นตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ในช่วงร่อนแป้งนะคะ นี่ทีมงานฝากมาให้เล่น ร่อนแป้งนะ โอเค นี่ ดูการ์ตูนบ่อยเขาทำอย่างนี้ <laughs> ความรู้จากการดูอนิเมะเนี่ยมากมายขนาดนับไม่เหลือล้นอะไรก็ไม่รู้พูดไม่รู้เรื่อง ร่อนแป้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะใส่ผงฟูนะคะหนึ่งช้อนชาครึ่งนี่ถ้าซอฟภูมิใจแล้วก็ตกใจกับผงฟูที่ซื้อมามากเลยนะมันเขียนว่าผงฟู double action ปกติได้ยินคำว่าเขา double action ที่ไหนอะผงซักฟอกอะไรอย่างงี้ปะเออใช่ไหม <laughs> น้ำยาปรับผ้านุ่มเลยอย่างเงี้ยตั้งใจตักนะ ตักดีๆหนึ่งช้อนแล้วหนึ่งอ่าครึ่งหนึ่งเสร็จเรียบร้อย ใส่ผิวมะนาวลงไปนะคะเฮ้ยเหมือนขิงเลยอะไม่หอมอะ ทำตัวเหมือนไม่ได้เตรียมมาอะไรอย่างงี้เนาะใส่ผิวเลมอนลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ตีผสมให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ เนื้อเนียนเลยโดยปกติแล้วว่าเราจะต้องถ้าเรามีเตาอบอะคือเราก็ต้องตั้งเตาอบก่อนเพื่อทำความร้อนใช่ไหมคะแต่ว่าซอฟไม่มีเตาอบซอฟเลยกดหุงข้าวนะคะเพื่อให้หม้อหุงข้าวมีความร้อนขึ้นมาก่อนนะคะเฮ้ย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับ part ของไข่แดงแล้วก็ตัวแป้งเนาะเดี๋ยวต่อมานะคะเราจะมาตีกันต่อที่ไข่ขาวมาค่ะเราอยู่กับไข่ขาวนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ขาวลงไปก่อนนี่ เราจำได้ปะเราตีไปกี่พันครั้งนะตอนทำดาโกน่า coffee นะไข่ขาวแวบ เหนื่อยจังเลยทุกคน มันไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยมันเหลวเปลวมากๆเลยอ่ะตีไข่ขาวเลย เสร็จแล้วก็ค่อยๆใส่น้ำตาลนะคะอีกห้าสิบกรัมที่เรามีอยู่เนี่ยค่อยๆใส่ โหถ้าฉันทำดาโกน่าด้วยสิ่งนี้นะตอนนี้ฉันคงจะเสร็จไปนานแล้วนะฟูขึ้นแล้วเฮ้ยขึ้นรูปเร็วมากเปริ่มเปรมดีใจเสร็จเรียบร้อยปุ๊บระหว่างนี้เราจะต้องใส่ cream of tartar เอาจริงๆมันไม่เคยทำขนมเราใช้ cream of tartar ครั้งแรกที่ได้ยินแล้วมันรู้สึกฮึกเหิมเนาะคือเจ้าตัว cream of tartar ต่างจากผงฟูยังไงเขาบอกว่ามันจะช่วยรักษาให้ความคงสภาพจะทำให้อยู่ตัวนานกว่านี่ตัวมันเลยนะคะครึ่งช้อนชานะคะ เราจะตีจนเขาตั้งยอดนะคะสรุปใช้เครื่องก็เมื่อยนะเพราะเครื่องก็หนักไงประเด็นโอ้ยสวยมากเลยทุกคนนี่ค่ะดูความหนาแน่นและความตั้งยอดนี้อุชุบชุบจุดึบนี่ตั้งแล้วเฮ้ยสนุกอะ เฮ้ยมันดีอย่างนี้นี่เองเวลามีอุปกรณ์ครัวช่วย เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่ซอฟได้ตีไข่ขาวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทำให้ซอฟตระหนักรู้ได้ว่าเมื่อสักครู่นี้ซอฟตวงวัตถุดิบผิดไปนะคะกับผงฟู double action นะคะมาซอฟจะตวงให้ถูกต้องก่อนจะดึมโอเคแล้วก็จะต้องเติมกลิ่นวานิลาลงไปด้วยอีกนิดนึงนะคะฉันรู้ว่าเธอจะมาเร็ว โอเคซอว่าใช้ได้ค่ะเราจะเอาไข่ขาวที่เราตีจนขึ้นยอดแล้วนะคะแบ่งออกมาก่อนเอาไว้สำหรับตอนเสิร์ฟอ่าให้หน้าตาเหมือนเป็นแบบฟองแฟบอะ <laughs> นะคะตักมาเลยค่ะ สองแบ่งเอาไว้แบบนี้แล้วก็เอาไปพักไว้ก่อนค่ะต่อมานะคะเราจะเอาไข่ขาวที่เราเหลือนะคะจากการแบ่งแล้วเนี่ยมาตะล่อมเข้ากับไข่แดงที่เราเตรียมไว้ค่ะลงมาเลย ความรู้สึกฟินมากเลย ก็คือจุดประสงค์ก็คือให้มันเข้าเนื้อกันนะคะทุกคนหุยกลิ่นขนมมันลอยมาแล้วอะ มาตะล่อมต่อเลยตะล่อมฟังดูเป็นคนไม่ค่อยดีนะดูเป็นคนแบบตะล่อมเนาะตะล่อมสำหรับทุกคนแปลว่าอะไรคะ
หลอกล่อให้ไปสู่จุดหมายที่เราต้องการ
อ๋อ เหมือนเวลาเราจีบผู้หญิงไงเราต้องค่อยๆตะล่อม ตากล้องพยักหน้าใช่ <laughs> เอาเอาจริงๆนะ honestly เลยนะตอนเด็กๆเราสงสัยว่าทำขนมอ่ะจะแยกไข่ไปทำไมนี่ว่าสุดท้ายคุณก็มารวมกันซึ่งณวันนี้ก็ยังสงสัยอยู่นะแต่ก็ทำไปเพราะว่ามันควรทำอะนึกออกปะ
ไข่ขาวมันไปผสมกับไข่แดงแล้วมันจะตีไม่ฟูขึ้นมา
อ่ามันจะกลายเป็นไข่เจียว <laughs> โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเนียนมากบอกเลยนะคะโอ้โห ต่อมานะคะเราจะแบ่งส่วนนะคะจากก้อนนี้เนี่ยมาหนึ่งในสี่ของเขานะคะเพื่อมาผสมสีเขียวเพื่อให้กลายเป็นฟองน้ำสีเขียวด้านบนอ่าหนึ่งในสี่ไหมนะ อีกนิดนึง เราจะใส่สีเขียวมันจะเขียวไม่เข้มพอให้ความเป็นฟองน้ำอาจจะต้องเตรียมสีดำมาผสมใส่อีกนิดนึงนะคะเพื่อให้มันดูแบบเขียวเก๋ เก๋ขึ้นอะไรเงี้ยเออ อ่าแต่สีมันดูสดใสเกินไปจริงด้วยล่ะตะล่อมนะคะทุกคนตะล่อมตะล่อมเขียวอีกเนาะแต่ซอฟคะสก๊อตไบรท์จากโรงงานแถวบ้านเราอะสีเขียวเข้มกว่านี้นะคะก็ใส่เพิ่มนะคะสีดำ รู้สึกกดดันอย่าเป็นวานิลานะ ไม่ดำไปใช่ปะ เฮ้ยได้อยู่ใส่สีดำให้แก่ขึ้น
ตอนนี้แก่ครับ
เฮ้ย ก็อายุเริ่มเยอะแล้วมันก็จะแบบ เนี่ยส่งให้ฉันเล่นแล้วพอฉันเล่นด้วยนะทุกคนก็เงียบ โอ้โหอีกยาวไกลเลยอะตอนนี้นะคะเป็นการประมาณเอาทั้งสิ้นมันต้องดำขึ้นอีกอะ มือสั่นดำเนี่ยค่อยๆแล้วกันเนาะคือถ้าเอานี้มาเทียบปุ๊บนะรู้สึกอยากมีสีน้ำเงินใส่ไปด้วยเลยมีแม้น้ำเงินทุกคนคะต่อไปนี้เนี่ยเป็นความตันหาทางจิตใจ <laughs> เรารู้สึกว่ามันมันดูติดฟ้านิดนึงใช้ความรู้ทางศิลปะที่เรียนมาตั้งแต่เด็ก นิดเดียวเองเฮ้ยมันก็ดูโอเคขึ้นเออค่อยสวยงามขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะจ๊ะตอนนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเอามาอบด้วยหม้อหุงข้าวที่เราได้อุ่นความร้อนเอาไว้แล้วนะคะมา เอาละค่ะเทใส่หม้อหุงข้าวเลยเทไปเลยจ้า ชเนมใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้ก็มีการเคาะๆด้วยนะคะเพื่อไล่ฟองอากาศออกมาสักหน่อยตอนนี้เนี่ยเราก็จะปิดฝาหม้อแล้วก็กดหุงข้าวหุงข้าว ซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องโน้ตเอาไว้ก่อนนะคะว่าหม้อหุงข้าวแต่ละรุ่นเนี่ยรอบความร้อนกว่าจะสุกช้าสุกเร็วเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันดังนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องคอยมอนิเตอร์ดูเป็นระยะระยะนะคะว่าเนื้อเค้กของเราเนี่ยสุกไปถึงประมาณไหนแล้วซึ่งเดี๋ยวเราจะปล่อยให้สุกสักประมาณหนึ่งนะคะที่ไม่ได้สุกจนเกินไปแล้วเราก็จะเติมส่วนฟองน้ำสีเหลืองของเรานะคะเข้าไปต่อเติมนะคะแล้วก็จะได้กลายออกมาเป็นอย่างนี้ใส่สีเหลืองค่ะสีเหลืองที่เราจะใช้นะคะจะเป็นสีเหลืองไข่นะค่อยๆใส่ค่ะ สำหรับเราแล้วว่าสีเหลืองเป็นสีที่แบบมวลมันบางอะ
ซอฟมีไอเดีย
ฉันว่าฉันไม่ชอบสีเหลืองไข่เราชอบเหลืองมะนาวเราขอเหลืองมะนาวหน่อยค่ะ เว โอ้ทุกคนมันดูเหมือนไม่กระจายนะแต่เมื่อกี้มันระเบิดแบบบุ๊บบุ๊บบุ๊บเฮ้ยแล้วว่าเหลืองมะนาวดีกว่าเฮ้ยแต่ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
อืมเหมือนเหลืองกล้วยเลยอะ
อ่ะเริ่มไปไกลแล้ว มันเริ่มกลายเป็นกล้วยได้สวยเลยเหลืองมะนาวจะออกมาเป็นแบบนี้เนาะใช้ได้ใช้ได้พอเราผสมสีเหลืองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็รอสีเขียวเขาเซ็ตตัวสุกประมาณหนึ่งนั่นแหละแล้วเราก็จะมาเติมสีเหลืองใส่เข้าไปเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันค่ะยี่สิบนาทีผ่านไปนะคะเรามาสำรวจกับหม้อหุงข้าวเราสักนิดนึงเดี๋ยวว้าววิกลิ่นหอมมากแกฉันหิวแล้วอะจังหวะนี้เนี่ยเราจะต้องรีบใส่สีเหลืองลงไปนะคะใส่หมดเลยนะจ๊ะ ว้าวขั้นตอนนี้ถ้าใครรู้ตัวว่ามือเล็กนะเรียกแฟนเรียกแม่เรียกพ่อมาช่วยก็ได้นะตอนนี้เหมือนไข่ตุ๋นทุกคนเราก็จะปิดฝาและก็รอเวลาอีกสักพักหนึ่งนะคะตอนสีเขียวเนี่ยซอฟทิ้งเอาไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะคะก็ตอนนี้เติมสีเหลืองลงไปซอฟว่าซอฟอาจจะรอสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วซอฟจะคอยมามอนิเตอร์ดูเป็นระยะระยะนะคะก็ลุ้นค่ะทุกคน ครบเวลาแล้วนะคะเรามาดูผลลัพธ์กันค่ะว่าออกมาเนี่ยมันจะรอดไหมพร้อมนะหนึ่งสองสามสีเหลือง ว้าว สีเหลืองรอดไว้แก ไม่ได้ซ้อมทำก่อนเลยนี่คือทำครั้งแรกนะเนี่ยครั้งแรกในชีวิตที่ทำเค้กฟองน้ำครั้งนี้เลยค่ะทุกคนทีเนี้ยเราจะต้องเอาออกมานะคะอืม หนึ่งสอง สามเจน เจนว้าวหน้าตาจะยังดูไม่เหมือนที่คิดนะคะแต่ก็อย่าเพิ่งตกใจสีสันเนี่ยใช้ได้ตอนนี้เนี่ยความลุ้นของซอฟพีเพียงอย่างเดียวเลยคือสีเขียวว่าหนาขนาดไหนค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะจัดจานกันนะคะจำไข่ขาวเราได้ไหมคะแล้วก็มีน้ำผึ้งซอฟเตรียมมาเผื่อด้วยเป็นตัวแทนของน้ำยาล้างจานเนี่ยแอบไว้เสริมรสชาติหนึ่งสองสาม อือหืม มันแตกแล้วร่วนนิดนึงอ่ะนี่ เออดูมีความหวังแห่งการเป็นสก๊อตไบร์ทนะเราว่าเหลี่ยมฝั่งนี้ได้แล้วเราตัดอีกเหลี่ยมฝั่งอื่นดีกว่า ว้าวสีเขียวๆเห็นแล้วนึกถึงอะไรรู้ปะมันคืออะไรสักอย่างที่ไว้ใช้ทำพานไหว้ครูอะมันเรียกว่าโอเอซิสหรอชื่อเหมือน <laughs> คืนคืน เงี้ย เออใส่หม้อหุงข้าวก็ทำได้ทุกคน ต่อมานะคะเราจะตกแต่งด้วยน้ำผึ้งลงไปนะคะให้แบบหย่อนแถวๆนี้เหมือนเรากดน้ำยาล้างจานนะคะ อุ้ย น้ำยาล้างจานสุดๆทุกคนพอเรามีน้ำยาล้างจานแล้วแน่นอนว่าเราจะต้องมีแบบเขาเรียกว่าฟองปะมีความตื่นเต้นและงงกลัวๆอะไรเงี้ยอืมมุมนะคะ ไง ดูไม่เหมือนของกินเลยอะ <laughs> แต่ว่านี่คือของกิน เอาเท่านี้เลยแล้วกันเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูเค้กฟองน้ำนะคะ ที่เราสามารถใช้หม้อหุงข้าวทำก็ได้เหมือนกัน แต่ก็เชื่อว่าถ้าใช้เตาอบเนี่ยยังไงออกมาหน้าตาก็คงจะสวยกว่าแน่นอนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดที่บ้านไม่มีเตาอบเนี่ยเราใช้หม้อหุงข้าวก็สามารถนะคะ โอ้โห ไม่อยากจะกินเลย เพราะมันสวยงามมากอะทุกคน มาค่ะ ต่อมาเราก็จะมาชิมกันเลยค่ะ ชืบเราควรจะกินร่วมกับน้ำผึ้งของเราอะหั่นมุม อืมมีดนี่ใช้ดีจังเลยอะจุ่มน้ำผึ้งนิดนึง จุ่มยาล้างจานนิดนึง น้ำผึ้งนะคะทุกคน แล้วก็ ดีมากเลยทุกคนทำเสร็จแล้วแม่กลับมาจากบ้านนะเห็นเรานั่งกินอย่างเงี้ยอาจจะตกใจกลิ่นตัวแป้งอ่ะมันหอมเลมอนบางๆ texture แป้งอ่ะแน่นกำลังดีไม่แน่นเกินไม่ฟูไปอ่ะเรากินกับน้ำผึ้งนะมันมีความหวานหวานละมุนละมุนอ่ะแล้วยิ่งกินกับเจ้าตัวฟองเมอแรงไอตัวไข่ขาวที่เราทำนะมันกลมกล่อมเฮ้ยเค้กฟองน้ำด้วยหม้อข้าวสำเร็จอ่ะ เย้เอาละค่ะ และนี่ก็คือการทำเค้กฟองน้ำด้วยหม้อหุงข้าวนะคะ ก็ถ้าเกิดใครอยากลองทำเนี่ย ก็ลองไปทำตามกันดูได้นะคะ บอกเลยว่าไม่ยากอย่างที่คิดแล้วหน้าตาที่ออกมาเนี่ย ก็ครีเอทีฟและ Amazing มากเลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะ อยากให้ซอฟเข้าครัวด้วยเมนูไหนบ้างเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกซอฟได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย